คุณหมอ ฟ้าใส หมอยาสมุนไพร ผู้เชี่ยวชาญด้านพืชสมุนไพรหายาก เดินทางมาถึงโรงพิมพ์ ร้างเป่าแก่ ใจกลางกรุงเทพ พร้อมกับเพื่อนร่วมงานอีกสองคน คือ คุณอั๋น ช่างภาพ และคุณนิด นักเขียนบทความเรื่องลึกลับ โรงพิมพ์แห่งนี้เลิกกิจการไปนานแล้ว บรรยากาศเงียบเชียบ น่าสะพรึงกลัว สิ่งที่พวกเขามาทำที่นี่ คือการสืบสวนเรื่องราวลึกลับที่เกี่ยวข้องกับเจ้าของโรงพิมพ์เก่าที่ตายไปแล้ว ทันทีที่พวกเขาเข้าไปในตัวอาคาร พวกเขาก็ได้ยินเสียงโทรทัศน์เก่าๆ ดังมาจากห้องโถงใหญ่ ทั้งๆที่ไม่มีใครเปิดมันเลย ความกลัวเริ่มก่อตัวขึ้นในใจของคุณหมอฟ้าใสและเพื่อนร่วมงาน เสียงโทรทัศน์แผ่วเบาลงบ้าง ดังขึ้นบ้าง เหมือนมีบางสิ่งบางอย่างพยายามจะสื่อสาร คุณอั๋นรีบตรวจสอบห้องต่างๆ ในขณะที่คุณนิดกำลังบันทึกเสียงแปลกๆนั้นไว้ คุณหมอฟ้าใสสังเกตเห็นประตูตู้เสื้อผ้าเก่าๆ บานหนึ่งที่อยู่มุมห้อง มันดูเก่าแก่และเต็มไปด้วยฝุ่นละออง ด้วยความอยากรู้อยากเห็น คุณหมอฟ้าใสจึงลองเปิดมันดู สิ่งที่ปรากฏให้เห็นภายในตู้เสื้อผ้านั้นช่างน่าสะพรึงกลัว ตู้เสื้อผ้าเต็มไปด้วยชุดศพเก่าๆหลายสิบชุด มีทั้งชุดไทยโบราณและชุดสมัยใหม่ พวกมันถูกจัดเรียงไว้อย่างเป็นระเบียบ ราวกับว่ามีคนจัดไว้อย่างนั้น ความเงียบสงัดของห้องถูกแทนที่ด้วยความกลัวอย่างรุนแรง หัวใจของพวกเขาเต้นแรงอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน คุณอั๋นและคุณนิดรีบวิ่งเข้ามาดู พวกเขาต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เห็น เสียงกระซิบเบาๆ เหมือนกับเสียงหญิงสาวดังขึ้น และแล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดก็เกิดขึ้น ตู้เสื้อผ้าเปิดออกเองอย่างช้าๆ มีมือซีดเซียว แห้งกร้านโผล่ออกมาจากด้านใน มันกระตุกเล็กน้อย ราวกับพยายามจะคว้าอะไรบางอย่าง ความหวาดกลัวครอบงำพวกเขา พวกเขาวิ่งหนีออกมาจากโรงพิมพ์อย่างไม่คิดชีวิต หลังจากนั้นคุณหมอฟ้าใสและเพื่อนร่วมงานได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณที่สิงอยู่ภายในโรงพิมพ์นั้น